สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผมก็มาอัปเดตดีลของแฟรงกี้เดยองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับผมล่าสุดนะครับทางมาเชลฟันเดคานะครับนักข่าวชื่อดังของฮอลแลนด์นะครับโดยทางฟันเดคานะครับได้ออกมาเปิดเผยว่า จากแหล่งข่าวของเขานะครับมีการระบุว่าข้อตกลงค่าตัวของแฟรงกี้เดยองเนี่ยระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบาร์เซโลนานะครับล่าสุดนั้นได้หมดอายุลงไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ทั้งสองสโมสรก็คงต้องทำข้อตกลงกันใหม่นะครับเพื่อหาข้อสรุปในการปิดดีลของแฟรงกี้เดยองให้ได้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับผมระหว่างดีลของเดยองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาดูข่าวของแอนโทนีกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับสื่อชื่อดังอย่าง โก ดอท คอม นะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้มีการพูดคุยในส่วนค่าตัวของแอนโทนีนะครับโดยอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับได้ตกลงค่าตัวไว้ที่หกสิบล้านยูโรแต่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็ได้มีการปรับราคาใหม่ก็คือแปดสิบล้านยูโรในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่แมนยูจะยื่นข้อเสนอเข้าไปนะครับตามรายงานนะครับดีลของแอนโทนีในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่ที่การตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ว่าจะมีการยื่นข้อเสนอแปดสิบล้านยูโรให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพิจารณาหรือไม่ ก็ติดตามมันต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย